ข่าวด่วน ชาวนาต้องฟัง ธกส.ชี้แจงแล้วว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปจะได้เงินตอนไหนจะมีการโอนเงินเมื่อไหร่สามารถโอนเงินได้ในช่วงไหนเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะคะวันนี้แม่บุ๋มก็มีข่าวข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะก่อนรับชมนะคะก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะคะก็กลับมาคึกคักใหม่นะคะหลังครม.เพิ่มกรอบวงเงินใครที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวนะคะงวดที่2ถึงงวดที่4นะคะธกส.ก็ได้ทำการโอนเงินให้แล้วนะคะในวันที่9ที่ผ่านมานะคะส่วนเกษตรกรที่ปลูกข้าว2ชนิดขึ้นไปนะคะจะได้โอนเงินวันไหนมาฟังกันเลยนะคะนายพงษ์พันธ์จงรักผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายรัฐธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยนะคะว่าวันที่9ธันวาคม63ที่ผ่านมาธกส.ได้โอนเงินประกันรายได้ข้าวซึ่งเป็นเงินตกค้างสำหรับเกษตรกรในงวดที่2งวดที่3และงวดที่4นะคะส่วนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปจะยังไม่ได้รับการโอนเงินแต่คาดว่าจะสามารถโอนเงินได้ช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้หลังจากนี้แผนการจ่ายเงินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะจ่ายเงินชดเชยเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ภายใน3วันทำการนับตั้งแต่ที่คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบนะคะทั้งนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 รอบที่ 1 รับทราบผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 ณ วันที่ 5 พฤศจิกายน 63 มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน 4,576,586 ครัวเรือน เนื้อที่กว่า 60 ล้านไร่นะคะและทั้งนี้ธกส.ย้ำว่าเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้ผ่านเว็บไซต์ของธกส.เท่านั้นที่เมนูตรวจสอบผลการรับเงินสนับสนุนโครงการรัฐนะคะของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ที่เปิดขึ้นมาให้เกษตรกรที่ ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐเรียบร้อยแล้ว เข้าไปตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาลว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับเงิน และมีการโอนเงินเข้าบัญชีแล้วหรือไม่ วิธีตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรผ่านเว็บไซต์ก็มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้เลยนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วกดค้นหานะคะ กรณีเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้นะคะ หากได้รับการโอนเงินแล้ว ระบบจะมีการแจ้งนะคะว่าโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะมีการระบุชื่อโครงการประกันรายได้เกษตรกรที่ท่านได้รับสิทธิ์นะคะ อย่างเช่น เลขที่บัญชีวันที่โอน สาขาธกส.พร้อมระบุสถานะสำเร็จ แต่ถ้ายังไม่ได้รับการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกร ระบบก็จะขึ้นว่าข้อมูลอยู่ระหว่างการดำเนินการ ต้องรอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งข้อมูลเกษตรกรรายได้มาให้ธกส.ก่อนนะคะ เมื่อได้รับข้อมูลแล้วธกส.จะทำการโอนเงินประกันรายได้ให้ภายใน 3 วันทำการ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็สามารถตรวจสอบตามเว็บไซต์นี้เลยนะคะ หากไม่ใช่เกษตรกรจะขึ้นข้อความว่าไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนนะคะ ตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะคะ ทั้งนี้นะคะเกษตรกรยังสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินประกันราคาข้าว ได้ทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ด้วยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าผ่านบัญชี LINE Official BAAC Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect นะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ หาข้อมูลของการโอนเงินของจังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปหามาให้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ